สวัสดีครับ ผมนาย Peerapat Chaichana รหัสนักศึกษา หกสี่สามหนึ่งสองสองศูนย์ศูนย์สองสอง สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วันนี้ผมจะมานำเสนอ Gantt Chart และ PERT Diagram นี่คือโจทย์นะครับผม A ศึกษาและรวบรวมข้อมูล สอง วัน งานที่ต้องทำก่อนไม่มีครับผม B ขออนุมัติโครงการ สี่ วัน งานที่ต้องทำก่อนไม่มีครับ ขั้นตอนการออกแบบระบบ สาม วัน งานที่ต้องทำก่อน A ครับผม D ครับ ขั้นตอนการสร้างและพัฒนาระบบ สอง วัน ต้องทำ A ก่อนครับ E ครับผม ขั้นตอนการติดตั้งและการใช้งาน สาม วัน ต้องทำ B ก่อนครับ ขั้นตอนการประเมินและติดตามผล ห้า วัน ต้องทำ B ก่อนครับ G จัดทำเอกสารประกอบโครงการ เจ็ด วัน ต้องทำ C ก่อนครับ H ขออนุมัติสอบโครงการ สาม วัน ต้องทำ D และ E ก่อนครับ I สอบโครงการ สอง วัน ต้องทำ H ก่อนครับผม J แก้ไขและนำระบบไปใช้งานจริง สาม วัน ต้องทำ F ก่อน G ก่อน I ก่อนครับผม อันนี้คือ Gantt Chart ครับผม ระยะเวลา เริ่มจาก A นะครับผม หนึ่งคือ A แล้วก็แยกมาเป็น B นะครับผม หนึ่งงาน ต่อไปก็ C มาจากสาย A นะครับ ต่อไป D มาจากสาย A เหมือนกันครับ ก็โยงมา ต่อไปเป็น C นะครับ มาจากสาย A เหมือนกันครับ ต่อไปเป็น E นะครับ มาจากสาย B อยู่ข้างล่างนะครับผม ต่อไปสาย H นะครับ ก็จะเป็น D กับ E ครับ เนี่ยสองอย่างมาเป็นสายสายงานที่หกครับผม ต่อไป F นะครับ มาจากสาย B ข้างล่างครับผม ต่อไปสาย G นะครับ มาจากสาย C ข้างบนครับ ต่อไปสาย I นะครับผม มาจาก H นะครับเนี่ย สุดท้ายครับสาย J นะครับผม มาจาก F G แล้วก็ I นะครับ คือข้างบนครับ G I เริ่มจาก A นะครับผม การทำงานสองวัน นี่ศูนย์วัน บวกกันเป็นสองวันครับ B เหมือนกันครับผม เริ่มที่สี่วัน ต้องทำก่อนศูนย์ก็บวกกันเป็นสี่ครับผม ส่วน C นะครับ เอามาจาก A ครับผม การทำงานก่อนสองวัน บวกกันเป็นห้าครับผม ส่วน D นะครับผม มาจาก A เหมือนกันครับสองวัน บวกต้องทำก่อนสองวัน กลายเป็นสี่ครับผม ต่อไป E นะครับผม มาจาก B ครับผมสี่วัน ทำเวลาสามวัน บวกเป็นเจ็ดวันครับผม ต่อไป F ครับผม มาจาก B ครับผม ทำก่อนสี่วัน บวกของ F อีกห้าวันเป็นเจ็ด เก้าวันครับผม ของ G นะครับผมห้าวัน มาจาก C ครับผม บวกของของ G เจ็ดวันเป็นสิบสองครับผม ของ H นะครับผม มาจาก E ครับผมเจ็ดวัน บวกของ H อีกสามวันเป็นสิบวันครับ ของ I นะครับผมมาจาก H นะครับสิบวัน บวกอีกสองวันกลายเป็นสิบสองวันครับ ของส่วนของตัว J มีอยู่สามวัน เลือกตัวที่มากที่สุดก็คือ ตัว I ครับผมสิบสองวัน ก็บวกอีกสามเป็นสิบห้าครับ ส่วนย้อนกลับนะครับผม เริ่มจากสิบห้าครับ ตัว ตัว J นะครับผม เอา สิบห้า ลบสามก็เป็น สิบสอง ครับผม ได้มา ต่อไปตัว I ครับผม ใส่งาน I สิบสอง ลบสิบ ก็เป็น สิบสอง ลบสอง ก็เป็น สิบ ครับผม ต่อไปตัว H มาจาก I นะครับผม สิบ ลบสาม เป็น เจ็ด ครับผม ตัว G ด้วยครับผม สิบสอง ลบเจ็ด เหลือ ห้า ครับผม ตัว F ก็ สิบสอง ลบห้า ได้ เจ็ด ครับผม ตัว E เจ็ด ลบสาม ได้ สี่ ครับ ตัว D เจ็ด ลบสอง ได้ ห้า ครับ ตัว C ห้า ลบสาม ได้ สอง ครับ ตัว B สี่ ลบสี่ ได้ ศูนย์ ครับ ตัว A สอง ลบสอง ได้ ศูนย์ ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ